สวัสดีครับ วันนี้อยากกินเค้กนะครับ ก็เลยอยากจะชวนมาทำเค้กง่ายๆกันเป็นเค้กชิฟฟ่อน ซึ่งสำหรับมือใหม่หัดทำเบเกอรี่เนี่ยชิฟฟ่อนถือว่าเป็นเค้กที่น่าจะทำง่ายตัวหนึ่งเลยนะครับ วันนี้จะเป็นชิฟฟ่อนกาแฟนะครับ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้นะครับ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญด้วย ผมมี TikTok แล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้ครับ เดี๋ยวเรามาละลายกาแฟก่อนนะครับ ก็ละลายกาแฟกับน้ำร้อนนะ ใครที่ไม่ชอบเข้มมากก็สามารถลดปริมาณได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าชุดแรกให้ลองทำตามสูตรก่อน แล้วลองดูว่ามันเข้มพอไหม หรือว่าเข้มมากไปน้อยไป โอเค ตอนนี้ละลายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักให้เย็นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแยกไข่ขาวไข่แดงก่อนนะครับ เราจะใช้ไข่ทั้งหมด4ฟอง แนะนำว่าควรเป็นไข่ใหม่นะครับ จะทำให้ไข่ตีขึ้นฟูได้ดีนะครับ ไข่เก่าก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมแยกไข่ขาวไข่แดง ผมใช้ไข่เบอร์3นะครับ น้ำหนักประมาณ50 กรัมนะครับสำหรับใครที่มีไข่ขาวสำเร็จรูปที่เขาเตรียมไว้แล้วแกะไว้แล้วอะไรเนี้ย ต้องลองชั่งน้ำหนักเอาเนาะ ไข่ใหม่ดูยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเนี่ยฮะ ก็จะเห็นว่ามันจะออกเป็นลูกๆแบบนี้เลยทีเดียว มันจะออกเป็นทรงนูนๆขึ้นมา ลูกนี้นี่ใหม่กว่าลูกนี้ ลูกนี้มันออกจะแบนๆหน่อยเห็นไหมวิธีการดูไข่ง่ายๆแบบนี้เลยไข่ขาวก็ยังเกาะกันเป็นก้อนๆนะฮะ จะไม่เหลวมาก เห็นไหมยังเกาะเป็นก้อนอยู่ โอ้ไข่ใหม่ดี เดี๋ยวเรามาผสมในส่วนของไข่แดงก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของนมข้นจืดนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ใส่เกลือไปนิดนึง น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืช น้ำมันพืชเป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้นะครับ หรือน้ำมันพืชตัวไหนก็ได้ที่ไม่มีกลิ่นนะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมร่อนแป้งไป นี่จะเป็นแป้งเค้กนะ ผงฟูนะครับ ผงฟูภาษาอังกฤษ baking powder นะครับ คนละตัวกับเบกกิ้งโซดานะครับ อย่าสับสน แล้วก็คนให้เข้ากัน ส่วนผสมไข่แดงเข้ากันดีแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนจากนี้เดี๋ยวเราไปวอร์มเตาก่อนนะครับวันนี้ผมใช้เตาตัวนี้นะครับก็คือขนาด70 ลิตรเนื่องจากทุกครั้งที่เวลาเราเปิดฝาเตาเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิข้างในเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมอบเนี่ยปกติผมอบ170 องศาแต่เวลาผมวอร์มเตาผมก็จะเผื่อนิดนึงผมก็จะตั้งไปที่200นะครับแล้วก็เปิดไฟล่างบนนะครับสำหรับเวลาวอร์มเตานะครับแล้วก็เปิดวอร์มไว้เลยนะครับ20 นาที30 นาทีนะครับจนกว่าเราจะเตรียมของเสร็จแล้วเอามาอบต่อนะครับก็เป็น200 องศาเซลเซียสนะครับไฟล่างบนแล้วก็เปิดไปสัก20 นาทีเดี๋ยวเราไปผสมเค้กกันต่อเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของไข่ขาวนะครับเมอแรงนะครับก็อันนี้จะเป็น cream of tartar นะครับใส่ไปทำให้มันตีขึ้นแล้วมันจะอยู่ตัวได้ดีกว่าตีให้เป็นฟองหยาบๆก่อน ผมตีเป็นฟองหยาบๆประมาณนี้นะครับแล้วก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลเนี่ยทยอยใส่ไปนะครับทีละนิดไม่ใส่ทีเดียวหมดนะครับจะใส่ระหว่างที่ตีนะครับ ก็จะได้เป็นตั้งยอดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรานำมาผสมกับส่วนของไข่แดงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาผสม2ส่วนเข้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมตักเมอแรงส่วนหนึ่งนะครับไปผสมกับส่วนของไข่แดงก่อนเพราะว่าตอนนี้ไข่แดงหนืดนะครับมีส่วนผสมของแป้งของอะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานำไข่แดงมาเทเลยเนี่ยกว่าจะเข้ากันยากนะครับคนๆอย่างนี้ได้เลย ผมผสมในส่วนของกาแฟลงไปตอนนี้เลย เสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆตักเมอแรงเข้ามาผสมในส่วนผสมของไข่แดงนะ ในขั้นตอนนี้นะครับเราจะผสมให้ส่วนผสมเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ โอเค สังเกตว่าตอนนี้นะครับส่วนผสมทุกอย่างนะครับเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์กันเลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้ถ้วยฟอยล์สี่เหลี่ยมนะครับเป็นเบอร์4031นะครับ เดี๋ยวลองเทก่อนนะ ก็จะเทประมาณ3/4ของถ้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นฟูขึ้นมาอีก เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปเข้าตู้อบเลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรานำเข้าตู้อบเลยนะผมจะใส่มิเตอร์วัดอุณหภูมิเข้าไปด้วยนะ ผมก็จะปรับอุณหภูมินะครับเราใช้อุณหภูมิในการอบ170องศานะครับ 10-15 นาทีไฟล่างบนเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ เวลาเราเช็คนะครับว่าเค้กของเราที่อบเนี่ยได้ยังนะครับให้เอาไม้จิ้มนะครับแล้วพอเวลาจิ้มเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ให้ดูเห็นไหมครับคือถ้าเกิดจิ้มแล้วมีเนื้อเค้กเหลวๆขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเนื้อเค้กยังไม่สุกนะครับให้เราอบต่อ เดี๋ยวเราลองใหม่นะครับขอเทสหน่อยว่าเค้กสุกหรือยังโอเคอันนี้คือสุกแล้วนะครับไม่มีเนื้อเหลวๆติดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราเอาเค้กทิ้งไว้ในตู้อบสักประมาณ5นาทีแล้วค่อยเอาออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับชิฟฟ่อนกาแฟของเรานะเดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อเค้กกันหน่อยนะครับ โอ้โห ดู ชิมหน่อยดีกว่า ชอบชิฟฟ่อนตรงนี้คือเนื้อ มันฟูนุ่มมากเนื้อเบามากที่สำคัญนะเวลาแบบกินแล้วละลายในปากเลยแล้วโอ้โห ดูความฟูนุ่ม อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับว่าต้นทุนแต่ละถ้วยเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วเราควรจะขายที่เท่าไหร่ดีนะครับแต่อร่อยจริงๆทำง่ายด้วย ต่อไปเรามาดูต้นทุนของวัตถุดิบกันบ้างนะครับวันนี้ผมจะคำนวณให้ดู2แบบนะครับแบบแรกสำหรับคนที่จะทำการค้าขายส่วนอีกแบบหนึ่งสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่แค่ต้องการรู้ค่าใช้จ่ายนะครับว่าใช้เท่าไหร่เรามาเริ่มจากตารางคำนวณต้นทุนสำหรับค้าขายก่อนนะครับวัตถุดิบของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยแป้งเค้กผงฟูนะครับน้ำตาลทรายเกลือป่นน้ำมันพืชนมข้นจืดน้ำสะอาดนะครับกาแฟสำเร็จรูปไข่ไก่ครีมออฟทาท่าแล้วเราก็จะมี packaging เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์4031นะครับวัตถุดิบแต่ละตัวนะครับผมจะมีค่ายิวให้นะครับซึ่งค่ายิวเนี่ยก็คือปริมาณจริงที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับในคลิปนี้นะครับผมใช้เวลาในการทำเนี่ยตีไปประมาณ1ชั่วโมงอันนี้เผื่อแล้วนะครับนอกจากนี้ผมก็จะมีค่าอื่นๆให้ 20% นะครับค่าอื่นๆก็จะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางนี้นะครับซึ่งเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด8ถ้วยนะครับตกถ้วยละ14บาท46 สตางค์เรามาดูราคาขายกันบ้างนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเราสามารถไปวางขายที่ตลาดนัดได้อยู่นะหรือจะเป็นตามร้านเบเกอรี่ก็ได้นะครับผมจัดให้อยู่ในกลุ่มของอาราคาละกันนะครับสมมุติว่าต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมที่จะขายก็อยู่ที่28บาท92 สตางค์นะครับสมมุติว่าเราขายที่29 บาทอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการตั้งราคาโดยใช้จิตวิทยานะครับกำไรต่อถ้วยจะอยู่ที่ 14 บาท 54 สตางค์นะครับให้ย้อนกลับมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับจะสังเกตว่าต้นทุนทั้งหมดนะครับที่เราใช้จะอยู่ที่ 115 บาท 67 สตางค์ต่อไปเรามาดูในส่วนของการคิดค่าใช้จ่ายสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ต้นทุนสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับแป้งเค้กกิโลละ36 บาทเราใช้ไป100 กรัมนะครับเราก็จะใช้เงินไปทั้งหมด3บาท 60 สตางค์ผงฟูนะครับกิโลละ85 บาทใช้ไป2กรัมนะครับใช้เงินอยู่ที่17 สตางค์น้ำตาลทรายตอนนี้กิโลละ22หรือ23 บาทนะครับใช้ไปประมาณ90 กรัมนะครับเราก็ใช้เงิน2บาท25 สตางค์เกลือปรุงทิพย์ผมใช้แบบถ้าเป็นทั่วไปนะครับซื้อตามร้านค้านะครับก็จะเป็นถุงเล็กๆถุงละโลนะครับก็อยู่ที่ถุงละ14 บาทเราใช้เป็นแค่1กรัมเองนะครับเราก็จะใช้ไปทั้งหมด1สตางค์กว่าๆนะครับน้ำมันพืชนะครับขวดหนึ่งตอนนี้น่าจะอยู่ที่45 บาทเราใช้ไป50 กรัมใช้เงินไป2บาท25 สตางค์นมข้นจืดผมใช้เป็นคาร์เนชั่นนะครับถุงละ44 บาทถุงหนึ่งนี่มีประมาณ 1,000 กรัมนะครับเราก็ใช้ไปทั้งหมด40 กรัมก็จะตก1บาท76 สตางค์กาแฟสำเร็จรูปนะครับถุงหนึ่งเนี่ยมัน360 กรัมเนาะราคา196 บาทนะครับเราใช้เพียงแค่6 กรัมเราก็จะใช้เงินไปทั้งหมด3บาท26 สตางค์นะครับไข่ไก่เบอร์3ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ฟองละ5บาท6บาทได้นะครับใช้ไปทั้งหมด4ฟองผมตีไปว่าฟองละ5บาทก็ใช้ไปทั้งหมด20 บาทนะครับครีมออฟทาท่ากระปุกหนึ่งมัน50 กรัมเนี่ย36 บาทเราใช้ไป1กรัมนะครับอยู่ที่1บาท38 สตางค์แล้วก็ถ้วยฟอยล์เบอร์4031นะครับอันเนี้ยเขาขายเป็นแพ็คนะครับแพ็คหนึ่งมี10อัน44 บาทเราใช้ไปทั้งหมด8ถ้วยนะครับตก35บาท20 สตางค์นะครับรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย69บาท88 สตางค์อันนี้ในกรณีที่พ่อบ้านแม่บ้านที่เคยทำเค้กอยู่แล้วนะครับก็จะมีวัตถุดิบพวกนี้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วหรือบางตัวอาจจะไปซื้อตามจำนวนที่ต้องการเช่นไข่อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ใครไม่มีวัตถุดิบที่บ้านอยู่แล้วก็ต้องไปซื้อยกถุงถูกไหมครับก็ให้เผื่อเงินไปซื้อเวลาที่เราไม่มีของนะครับก็ซื้อยกถุงมาอย่างเช่นแป้งเงี้ยถุงนึงก็36 บาทก็เผื่อเงินไปนิดนึงนะครับจะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเมื่อเปรียบเทียบกับร้านค้าเนี่ยจะต่างกันเนื่องจากวัตถุดิบที่เราใช้ในร้านเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบอื่นเข้ามาด้วยนะครับเช่นค่ายิวต่างๆซึ่งตัวเนี้ยผมสอนแล้วในกลุ่มเชฟขวัญสอนสร้างอาชีพซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้ก็สามารถขอเข้ากลุ่มได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวเลขจึงต่างกันค่อนข้างเยอะหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับที่คิดอยากจะทำเค้กนะครับซึ่งเค้กชิฟฟ่อนกาแฟนะถือเป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับแล้วก็สูตรนี้นะครับจะได้เนื้อเค้กที่มีความเบาฟูนะครับละลายในปากลองกลับไปทำดูนะครับ